สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวกับดิฉันพรศิริกุล พั่วทากันสักครู่ นายอนุทินชาญวีรกูล ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา กำชับใช้งบทดลองราชการดูแลอาหารยาไม่ให้ขาดแคลน นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้นำประชุมระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนทั้งเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ประกอบด้วยอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และตราด เพื่อเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชน พร้อมกำชับให้มีการเตรียมความพร้อมด้านอาหารยาและของใช้ส่วนตัวไม่ให้ขาดแคลน ขณะเดียวกันยังได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนทั้งเจ็ดพื้นที่ใช้เงินทดลองราชการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานช่วยกันดูแลพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและอาสารักษาดินแดนเพื่อให้แนวหน้าได้ทำงานโดยไม่ต้องห่วงข้างหลังทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการให้เตรียมความพร้อมเรื่องโรงพยาบาลดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบเตรียมเลือดให้พร้อมและให้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพด้วย นายเอกวัฒน์พวงประโคนนายอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมเจ้าหน้าที่ส่วนราชการและชุดกู้ชีพกู้ภัยติดตามสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นเป็นระยะตลอดช่วงเช้าในอำเภอได้มีคำสั่งอพยพประชาชนทั้งเก้าตำบลในอำเภอบ้านกรวดออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดระบบรองรับในจุดพักพิงที่จังหวัดเตรียมไว้และเร่งลำเลียงกลุ่มเปราะบางขึ้นรถบรรทุกและรถพยาบาลเพื่อเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนขณะเดียวกันหน่วยงานในพื้นที่ยังเร่งขนย้ายสิ่งของจำเป็นทั้งอาหารและน้ำดื่มเข้าสู่ศูนย์พักพิงบรรยากาศโดยรวมในอำเภอบ้านกรวดขณะนี้ยังคงมีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางออกจากแนวชายแดนส่งผลให้การจราจรบนถนนสายหลักมุ่งสู่ตัวเมืองชั้นในหลายจุดติดขัดเป็นระยะสำหรับกระแสข่าวที่อ้างว่ากระสุนปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาตกลงในพื้นที่บ้านสายโทสิบนั้นหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ออกตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยหรือหลักฐานว่ามีกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวโดยยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งในช่วงต่อไปดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า สวัสดีค่ะ